คนที่เกิดวันที่5นะเกิดวันที่15เกิดวันที่25นะครับ เป็นคนอารมณ์ร้อนนะเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโห ทำอะไร เร็วๆเป็นคนประมาณคนไฮเปอร์นะรอใครไม่ค่อยเป็นครับขาดความรอบคอบเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ต้องระวังนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้คนเกิดวันที่5 15 25แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ดีไปโชคดีไปนะครับนะอันนี้คือสถิตินะลุงแจ็คคือคนค้นดวงนะครับไม่ใช่ผู้หยั่งรู้ฟ้าดินนะครับนะคือสถิติที่เรียนรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเค เฉพาะคนเกิดวันที่5ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของปวดหัวบ่อยๆนะครับเกิดจากภาวะอารมณ์แล้วก็เลือดลมไม่ค่อยดีนะครับขึ้นขึ้นลงลงต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะครับคนเกิดวันที่5นะ